สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณหมีเก็บภาพวัดมหาวงศ์มาฝากนะคะ วัดมหาวงศ์นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อันนี้เป็นพระอุโบสถนะคะ สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ค่ะ อันนี้เป็นภาพวาดฝาผนังนะคะ ที่อยู่ใต้พระอุโบสถค่ะ เราจะชมภาพวาดฝาผนังได้สวยสดงดงามนะคะ องค์พระมหาจักรพรรดิค่ะ ที่ตั้งไว้ใต้พระอุโบสถนะคะ แล้วก็ยังมีดินแดนพุทธภูมิตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะคะ ซึ่งเราจะหาชมได้ภายใต้พระอุโบสถค่ะ รอบๆวัดก็มีสถานที่ที่ให้เราไปสักการะนะคะ มุมอื่นๆอีกมากมายนะคะ คลิปนี้คุณหมีก็นำภาพมาฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าท่านชอบ และมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็เชิญเข้าไปนมัสการพระพุทธรูป องค์ประธานที่วัดมหาวงศ์ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ